เมื่อช่วงที่แล้วคุณหนิงหนิงเลือกตัดคุณปริ้นออกเพราะคิดว่าคุณปริ้นไม่มองหญิง การตัดสินใจครั้งนี้จะถูกต้องหรือไม่ไปพบคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
เราไปถามเขาดูเขาจะรับไหม
สนใจรับแมวอีกสักตัวไหมครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยได้ด้วยได้ด้วย
เอาตัวเขียว
ไอ้ตัวนี้ฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อนนะ
ไม่เอาตัวเขียวนะ
ไปอันนี้ไป
น่ารักเลย ตัวเขียวไม่เอานะ
ไม่เอาเขียวนะ หน้าตาดีนะเนี่ย อะไรอ่ะ
แมวตัวนี้ก็เหมือนผมนะครับ ทั้งขี้อ้อน ซุกซนชอบซุก
ชอบซุก
ชอบซุก
ซุกอะไรซุกเงินเหรอ
ซุกเลย
เขินเขิ
เขินอ่ะปิ้นอ่ะ
อยากรู้สถานะผมหรือยังครับ
อยากค่ะ
ไหนทำท่าอ้อนแมวให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ สถานะของผมก็คือ
แล้ว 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 แล้ว
เอาแล้ว
เอา
เห็นปะ
เอออยากไหม
คุณเป็นครับเชิญด้านนี้นะฮะคุณเป็นครับเชิญด้านนี้เลยฮะ และไม่น่าเชื่อครับชายหนุ่มที่ถูกตัดออกครับคุณปรินซ์เป็นหนุ่มโสด สวัสดีครับ
ทำไมนิ่งจังอะ
โสดมานานหรือยังคุณปรินซ์
ห้าเดือนได้แล้วครับ
ห้าเดือน แต่เห็นบอกว่าเป็นผู้ชายที่ใส่ใจรายละเอียดพอสมควรเลย
มากครับ
ยังไงครับ
เวลาอยู่กับแฟนก็จะไม่ได้นิ่งอย่างนี้นะครับจะเป็นคนที่ขี้อ้อน แล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ อยาก เอาเวลาไปดูแลเขามากกว่าครับ
นึกภาพนึกภาพปิ้นแบบอ้อนไม่ออกอ่ะไม่ออกอ่ะ
เอางี้ไปอ้อนแม่ตั๊กทีหนึ่ง
เออมา มาทำให้ดูหน่อยสิมาอ้อนเลยเลยอยากดู
ไม่เชื่อพวกแม่ไม่เชื่อ ให้ตายเลยไม่ไม่จริงนะว่าว่าว่าปิ้นเนี่ยเวลาอยู่แฟนเราจะอ้อนอ้อนยังไง skinship ไหมหรือยังไงแบบ
แม่ มองจากมุมนี้ชัดเลย
ทำไม
ลูกอ้อนแม่ เหมือนแบบจะแม่จะออกไปเที่ยวกับเพื่อนแม่ขอตังค์ไปหน่อยได้ไหมอะไร
เนี่ยลูกอะจริงๆเลยนะวันๆนะขอเงินแม่ไม่แบบ ไม่รู้เลยนี่เห็นไหมเนี่ยวันก่อนคนนี้ไปดึงหน้ามาอีกแล้วใช่ไหมเราอะ
ไม่ใช่
คนดึงขึ้นมาขอบคุณมากเจอหน้าเดียวเจอหน้าเดียวเอาได้แล้ว
ดึงหน้าขึ้นมา
กับสาวโสดสเปคไหมฮะ
สเปคครับ
มีอะไรอยากจะบอกเธอก่อนออกจากรายการเราไหมฮะ
อ่า ไม่รู้เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งมากกว่าครับ แต่ว่าจะเลือกที่จะกระทำให้เห็นครับ
เอาขอแสดงความดีๆกับผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะ หนุ่มโสดหลุดแล้วใครสนใจเขาเข้าไปที่ Facebook ครับ เปิดบัฟหนุ่มโสดไปเลย ขอบคุณนะครับเชิญเลย
เนี่ยเสียดายอ่ะ
แน่นอนฮะ ยังไม่มีหนุ่มปรัชนีที่มีสถานะไม่มองหญิงปรากฏตัวมาเลย ฉะนั้นกูรูครับ ใน สาม ท่านที่เหลืออยู่ตรงนี้นะฮะ ต้องมีชายหนุ่มที่มีสถานะไม่มองหญิงซ่อนตัวอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนด้วยกัน ช่วงเวลาต่อจากนี้ครับ ผมจะเปิดโอกาสให้กูรูได้ซักถามหนุ่มที่เหลือทั้ง สาม ท่าน โดยที่เราจะมีเบาะแสไว้ให้ครับ เริ่มต้นจากคนแรกคุณแบงค์ก้าวมาข้างหน้าครับ และเบาะแสคุณแบงค์ก็คือ
อะไรอ่ะ รับ
รับให้ได้นะ
อะไรอ่ะ
น่ากลัวจังเลย ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับปีโป้ฮะ
รับให้ได้นะ รับอะไรครับ
เหมือนของหนิงๆเลยครับ คือผมเลี้ยงลูกมา สาม เดือนแล้ว ต้อง priority แรกก็ต้องเป็นลูกครับ
ลูก
หมายถึงว่าลูกคือกันดั้มน้องแมวของผมเองเอ้ยเพราะฉะนั้นต้องรับให้ได้ครับ
โอ้ โหใครยังชั่วใช่นะ
รับให้ได้นี่คือได้พูดอะไรกับแม่ด้วยคำนี้หรือเปล่ารับให้ได้
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยหมายถึงรับน้องแมวให้ได้นะครับ
ถ้าสุดหนิงให้ให้แมวนอนบนเตียง และให้แบงค์นอนที่พื้น โอเคไหมรับได้ไหม
ก็ต้องรับให้ได้ครับ <laughs> ก็ถ้าหนิงหนิงให้ priority แมวมาก่อน ผมก็ยอมนอนข้างล่างก็ได้
คุณว่าสาวโสดมีเสน่ห์ตรงไหนครับ
เขาเป็นคนรักสัตว์ครับ พอผมรู้ว่าเขาเป็นคนรักแมวอย่างนี้เหมือนออร่าความน่ารักเขาก็มากขึ้น
ถ้าสมมติว่า ได้ออกไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยที่แรกจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับ
อยากพาหนิงหนิงไปคาเฟ่ครับ เพราะว่าจริงๆเราทุกเสาร์อาทิตย์ที่ผมจะพากันดั้มไปตลอด เราได้ข่าวว่าเหมือนหนิงหนิงยังไม่เคยพาน้องแมวออกไปใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวลองมาพาไปกับกันดั้มก่อนละกัน ว่าหนิงหนิงจะชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าชอบเดี๋ยวค่อยๆ พาน้องๆของหนิงหนิงออกมาข้างนอกด้วยก็ได้ครับ
เอ้ย
สมมติแม่เป็นหนิงนะ เราเป็นแฟนกันแล้ว วันหนึ่งขึ้นมาแบบ แบงค์ หนิงไม่อยากเลี้ยงแมวแล้วอะหนิงอยากเลี้ยงหมา
อุ้ย
จริง ๆ เลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะสัตว์ประเภทไหนถ้าเราใส่ใจเขาเรารักเขา ผมว่าแบบไม่มีขีดจำกัดครับเลี้ยงอะไรก็ได้
แล้วแล้วหมาเขาไม่สวบแมวเราเหรอฮะ
เราก็แยกกันได้
อ๋อแยกกันได้
เพราะว่าห้องเรากว้าง
ถ้าเกิดแมวของคุณกับแมวของคุณหนิง เกิดการตีกันอ่ะคุณจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง
เออ
เดี๋ยวผมดุลูกผมก่อนเออเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกกันดั้มยังเป็นแมวเด็กอยู่ ถ้าดุกันดั้มเสร็จแล้วเดี๋ยวผมค่อยๆ สอนเขาให้แบบอย่าสวบพี่นะ
โอ้
กันดั้มนี่ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
อุ้ยดีเลยเพราะว่าแมวของพี่ก็ตัวผู้เหมือนกัน
นี่แหละรับให้ได้นะ
รับให้ได้
ว้าวประจำที่ครับ
แบงค์เนี่ย
ท่านต่อมาครับคุณเนมก้าวมาข้างหน้าครับ และเบาะแสคุณเนมก็คือ
อะไรเอ่ย
เลี้ยงกับแฟน
เอาละ
เนี่ย
เอาละ
สงสัยรู้เปล่า
อยากรู้ต้องถามถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เลี้ยงกับแฟนนี้ผู้ชายผู้หญิงครับ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงครับ
เป็นเป็นแฟนเก่านะครับ
เป็นแฟนเก่า
ช่วยขยายคำคำว่าเลี้ยงกับแฟนให้เราได้ฟังหน่อย
อ่าก็ก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงแมวทั้งหมดแปดตัวกับแฟนเก่าครับผมแล้วก็ตอนนี้เลิกลากันไปแล้วแล้วก็แบ่งกันเรียบร้อยแล้วครับว่าแบ่งแบ่งแมวกันแบ่งลูก
เนมเนมคิดว่านิสัยเนมตรงไหนที่แบบเหมือนแมว
อ่าคิดว่าเป็นคนนิ่งๆเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมแต่ก็จะมีบางมุมที่แบบ เล่นๆบ้างหรือว่าซนบ้าง
เชิญครับ
ช่วยทำเสียงแมวสามอารมณ์นี้ให้พี่ฟังหน่อยเสียงแรกเสียงแมวแบบว่าอ้อน
แมวอ้อนครับ
แมว
สองแมวดุขู่
แมวขู่
แมว
สามแมวมีอารมณ์
แมวเหงาแมวเหงาแมวมันเหงา
แมวเหงามีอารมณ์เรียกแมวเพศตรงข้าม
แมว
โทษนะฮะ มันไม่เหมือนมันไม่ต่างกันเลยอะ ไม่เห็นต่างกันเลย
บังเอิญว่าเขาถอยรถแล้วไปทับแมวลูกอ่ะ
อุ้ย
โหดอ่ะ
สมมุตินะจะทำยังไงกระโดดถีบหนิงหรือยังไง
โกรธไหม
คิดว่า
โกรธไหม
โกรธแต่ต้องไปโรงพยาบาลก่อน
อ่ะเขาก็พูดความรู้สึกจริงๆนะหนิงนะ
ถ้
าเกิดสถานการณ์เลือกช่วยได้อย่างเดียวเป็นแมวของตัวเองกับแมวของคุณหนิง
อุ้ยอุ้ย
คุณจะเลือกช่วยแมวใคร
อุ้ย
คุณต้องเลือกเพราะอะไร
เออ
เอาแล้วเอาแล้ว
ใจร้าย
โอ้ยลำบากใจเลย
ใจร้าย
เอาไงอ่ะ
เอาแมวเราก่อนแล้วกันครับ
ตอบถูกตอบถูกนะ
จริงใจตอบถูกใจตรงๆ
เหมือนแมวเราเราก็ผูกพันเนาะแล้วก็เราเลี้ยงมานานด้วยแล้วส่วนกับคุณหนิงหนิงก็ก็อยากช่วยเหมือนกันแต่แบบว่าเราก็เพิ่งเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพิ่งรู้จักกัน
นี่อย่างนี้
ถ้าคุณได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
จริงจังไป
กระทรวงอะไรวะ
กระทรวงการแมวแห่งประเทศไทย คุณจะทำอะไรให้แมวในประเทศนี้บ้าง
อ่าทำทำหมันแมวจรก่อนแล้วกันครับ
ทำหมันแมวจรก่อน
ก็ดีนะ
เอาเวลาอย่างนี้ฮะ
ภาพเขาดีๆ
เอาท่านสุดท้ายคุณเซิร์ฟก้าวมาข้างหน้าครับ และเบาะแสคุณเซิร์ฟก็คือ นวดทุกคืน อยากรู้ต้องถามนะพร้อมแล้วเริ่มฮะ
อะไรคือนวดทุกคืนครับ
นวดให้แมวทุกคืนครับ
นวดให้แมว
นวดยังไงฮะ
เฮ้ย
นวดทั้งตัวครับ จะทำท่าให้ดูครับ
อ่ะสมมติพี่เกลือเป็นแมวตรงแขนอ่ะนวดหน่อย
แล้วก็ลูบหัวด้วยครับ
ขอบคุณที่รูปตรงนี้ไม่รูปตรงนี้นะฮะ
เออเออ
แล้วแมวแมวนวดให้เซิร์ฟด้วยไหมจ๊ะ
แมวขยำ
เออ
ขยำมา
เขาทำเพื่ออะไร
เขารู้สึกสบายใจที่อยู่กับเราครับ
เหมือนรักเรา
อ่ะคุณเคยใช้แมวแบบ ล่อสาวไหม
เออ
อ่ะพูดความจริง
มีบ้างครับ
แค่นี้
บอกว่านวดทุกคืน ถ้าสมมติว่าคุณหนิงบอกว่าให้นวดเขาแทนไม่ต้องนวดแมว
ครับ
จะเลือกนวดแมวหรือเลือกนวดคุณหนิงครับ
เออ
ก็ต้องนวดคุณหนิงก่อนครับ ไม่งั้นผมตายแน่นอน ไม่ได้นวดแมวแน่นอน
คุณเลี้ยงแมวแบบเปิดหรือแบบปิด แล้วถ้าเลี้ยงแบบปิดใครเป็นคนตักขี้แมว
เออ
แบบปิดครับผมตักเองครับ
ตักเองครับสิบเจ็ดตัว
ใช่ผมตักเองครับ
ในบรรดาแมวของเซิร์ฟที่มีทั้งหมดมีตัวโปรดเลยไหมคะมีไหม
น้องสุรศักดิ์ที่พามาครับ
อ๋อสุรศักดิ์คือตัวโปรดเพราะว่า
ตัวโปรดเลยให้นอนทุกคืนเลยครับ
ให้นอนด้วยกันทุกคืน
ทำไมทำไมชื่อสุรศักดิ์อ่ะ
เพราะว่าน้องหน้าแก่ครับ
หน้าแก่
น้องหน้าดูมีอายุ
หน้าแก่
ไม่ได้บูลลี่นะครับแต่
คนที่ชื่อสุรศักดิ์โกรธนะ
ผมผมต้องขอโทษคนที่ชื่อสุรศักดิ์ทุกคนนะ
เธอเธอต้องชื่อสมพลย่ะถ้าหน้าแก่
อันนั้นกำลังจะแก่ บอกชื่อแมวของคุณทั้ง สิบเจ็ด ตัวมาซิมีสุรศักดิ์แล้วมีอะไรอีก
ครับ
สุรศักดิ์เทาทองดีหรือทองดี แล้วก็ด็อบบี้ เฟอร์ ฟัง แล้วก็
นี่เพิ่งเจ็ดเองนะฮะ
มันเยอะมันเยอะ
เยอะ
เอาเท่าที่จำได้
เยอะเยอะมากครับ ดอลล่า
อ่า
ซาเล่
อ่า
ฟัง
ฟังไปแล้ว
ไปแล้ว
ฟังไปแล้ว
คือว่ามันเยอะมันเยอะเยอะมากๆครับ
เข้าใจฮะ
โอเคไม่เป็นไร
ประมาณเยอะมันเยอะมันเยอะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เชิญนะ
ช่วยพูดภาษาแมว แล้วแปลให้ฟังด้วยเช่นเมียวเมียวเมียวสบายดีไหมอย่างนี้ พูดกับเขาแล้วแปลด้วย
เมียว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 
แปลว่า
แปลว่า
ยิ้มเยอะๆนะครับ คุณสวยมากเลย
อย่างนี้
ตอบเป็นภาษาแมวไปลูก
หมดเวลา
เมียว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 
ไม่ทันแล้วหมดเวลา
ทุกคน
เป็นยังไง
มาดูสิเรื่องที่น้องแบงค์
ผมว่าเขาก็ดู nice ดีนะ ดู nice ดีดูดูก็มีความพยายามดี
แบงค์ดูเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายดีเหมือนกันนะใช่ไหมเพราะเขาดู friendly ดูแบบยิ้มแย้มสดใสอะไรเงี้ยน่าจะเข้ากับคนไม่ยาก
ดูเป็นคนแบบมี passion เยอะที่จะมา แล้วก็ energy ค่อนข้างสูง ใช่
แต่เขาน่ารักเราชอบ character เขาว่าเขาหล่อเขาน่ารักใหญ่เขาโสดอ่ะ
ใช่ก็น่ารักนะแบงค์อ่ะใช่อ่ะคนต่อไป
นี่แหละน้องเนมนี่แหละ
ยังไงดี
เนมก็ก็ยังยังคงเส้นคงวานะคงความเรียบร้อยใช่ไหมแต่ว่าเนมก็ดูยากอย่างที่บอกอะและอีกอย่างหนึ่ง
ยังไง
ไอ้ไอ้ไอ้แฮชแท็กเขาอะมันยังคาใจอยู่อะ
ที่บอกว่าอะไรนะ
แฟนอะ
เออเลี้ยงกับแฟน
มันเลยก็เลยมันก็ยังแม่ก็เลยรู้สึกยังก้ำกึ่งกับเนมนะ
กำกึ่งกำกึ่ง
แต่ก็รู้สึกว่าไอ้ตอนที่เขาบอกว่าเลี้ยงแมวกับแฟนเก่า
เนี่ย
แอบแอบรู้สึกว่าคำว่าผู้หญิงของเขาอะมันมีคำ
ที่เขาบอกแฟนเก่าเป็นผู้ชายเป็น
รู้สึกว่าเออรู้สึกว่าเป็นผู้ชายมากกว่า
ผู้หญิง
อ่านี่
อ่ะ
คนสุดท้าย
นี่เล็กพริกขี้หนูของเรา
เซิร์ฟล่ะ
เขาดูเจ้าชู้อยู่เหมือนกันนะ
เออเหรอเหรอเอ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 อ
ในตามความรู้สึก
อืมเล่นเป็น
คือถ้าสุดถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ตั้งชื่อแมวเองจริงๆอ่ะต้องจำได้ทุกตัว
เออเออ
แน่นอนตอบได้อย่างแบบสบายๆเลยด้วยซ้ำก็ต้องคล่อง
อย่างน้อยๆก็สิบตัวก็ต้องคล่องเนอะ สิบตัวก็ต้องคล่องเนอะ
เขาไม่ธรรมดา
อืม
แสบอยู่
อืม
ไม่ใช่
แสบอยู่
เออเอออันนี้เขาถามหน่อยเพราะแบบเป็นผู้ชายด้วยกันดูทำไมโป้หรือหรือเพราะคิดว่าเขาน่าจะเจ้าชู้เพราะอะไรดูจากอะไรอะ
คนดี
มันเจ้าชู้เปล่าไม่รู้แต่ว่าเข้าผู้หญิงเป็นรู้ว่าต้องพูดยังไงรู้ว่าต้องเล่นยังไง
เออ จังหวะ
เนี่ยเห็นไหมคนเนี่ยนะมันดูกันออกมันจะดูกันออก
คนมันเจ้า เราเจ้าชู้
เอ้ยใช่ไหมเอ้ย
อันนั้นมันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้ว
ผมชอบที่เขาตอบเป็นธรรมชาติดีอะ
น่าเป็นธรรมชาติ
ตอบ
ใช่
เป็นเรียว
ธรรมชาติแล้วก็ตอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำในรายการก็ดูมีความน่าสนใจในตัวสาวโสดมากทีเดียวรู้สึกว่าเราเชียร์คนนี้อยู่นะชอบคนนี้
เราเราชอบแต่แบบทดสอบแล้วอะเพราะเขาเป็นคนแรกที่พูดคุยอะไรเงี้ย
เออ ใช
เนาะ
่
เออ
แต่ก็มีความน่ากลัวนิดหน่อย
ก็ก็มีความน่ากลัวอยู่
มีความน่ากลัวมีแพรวๆ
ความแพรว
ความแบบเพราะว่าดูจากโหงวเฮ้งนะคิ้วตาจมูกปากหูด้วยนะร้อยเปอร์เซ็นต์อีนี่เจ้าชู้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
เป็นหมอดูแล้วเหรอ
ดูบอกเอง
เรียบร้อยนะฮะ
ตามนี้ครับ
เป็นไงบ้างครับหนิงหนิงครับปรึกษาครูแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ๆสับสนหนักกว่าเดิมอีกแล้วตอนนี้
สับสน
เพราะมันพอๆกันไหมลูกว่าไหมสามคนเนี้ย
ใช่
เออ
อ่ะสาเหตุหนึ่งที่ อี พี นี้ของเราเป็นเรื่องราวของทาสแมวก็มาจากตัวสาวโสดนี่แหละคุณกรอกในใบสมัครของเราว่าสิ่งสำคัญที่คุณต้องการสำหรับความรักคือใครสักคนที่เขารักแมว
ใช่ค่ะ
อะไรทำให้แมวมีความสำคัญกับคุณขนาดนั้นฮะ
คือ ตั้งแต่เด็กเลยดีกว่าหนิงโตมาในครอบครัวที่เลี้ยงสัตว์สัตว์ทุกประเภทเลยค่ะแต่ว่าแมวเนี่ยจะเป็นอะไรที่เห็นบ่อยที่สุด
ครับ ฮะ
เหมือนคุณแม่ก็จะรับแมวจรมาเลี้ยง หรือบางทีก็ปล่อยน้องออกไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็หายไปที่บ้านก็ร้องไห้สักพักรับมาใหม่คือเราเห็นอยู่แบบนี้จนเหมือน
อ่า
มีอยู่ช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะหนิงย้ายออกมาอยู่คอนโดคนเดียว
ครับ
แล้วรู้สึก เหมือนช่วงนั้นเราดาวมากด้วยความที่แบบออกไปทำงานก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลยรู้สึกว่า
อืม
เราอยากเลี้ยงน้องแมว
หาเพื่อน
หาเพื่อนให้แบบ
เหมือนเขามาเยียวยาเราเนาะ
ให้เรารู้สึกเออเราอยากมีแรงใช้ชีวิตไปในแต่ละวันตื่นขึ้นมาเล่นเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เลยรู้สึกว่าเขาเป็นสิ่งสำคัญมากตอนนี้เหมือนเขาเป็นลูกเปรียบเสมือนลูกไปแล้วไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง
อืม
เป็นคน
ผมเชื่อว่า แมวเป็นเสมือนเพื่อนที่เป็น สิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งเป็นเพื่อนของเราที่จะมาทดแทนชดเชยความเหงาของเราได้แต่มันคงจะดีกว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่เราจะคุยกับใครสักคนแล้วเขาสามารถสื่อสารกับเราได้มากกว่านั้นหรือลึกซึ้งกว่านั้นในแง่ของความรักในแบบของคู่รักเพราะว่าส่วนหนึ่งคือแน่นอนฮะการหาใครสักคนที่มาใช้ชีวิตคู่กับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากเหมือนกันโดยเฉพาะบางบางข้อแม้บางเงื่อนไขมันก็จะต้องมีการกันอะไรบางอย่างออกจากชีวิตเราด้วยอย่างเช่นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนใครไม่เลี้ยงสัตว์ก็จะไม่เข้าใจหัวอกของคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์หรอก ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นต่อให้รักคุณแค่ไหนถ้าเขาไม่สามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันกับเราได้ คือรักเราแต่ไม่รักแมวเรามันก็อยู่ไม่ได้จริงๆนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้วันนี้เราพยายามจะหาชายหนุ่มที่สามารถอยู่ในโลกของคุณได้จริงนั่นคือโลกของคนที่เป็นทาสแมว และหวังว่าวันนี้คุณจะได้เจอกับความรักดีๆขอให้คุณโชคดีในเรื่องความรักนะครับ พร้อมจะตัดสินใจเรื่องความรักหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยฮะ
สู้ๆสู้
พร้อมที่จะเลือกเพื่อนหรือยัง
ๆมองนานๆนะมองนานๆๆเธอสวยฉันมองนาน
มองนาน
ๆในเมื่อสาวโสดของเราพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะขอเชิญหนุ่มๆมาได้เลยครับ
ถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันที
กูรูครับถึงช่วงเวลาสำคัญครับ ผมจะถามคำถามสำคัญกับพวกคุณแล้วนะฮะว่าคุณเชียร์ใครกับสาวโสดในค่ำคืนนี้ตัดสินใจดีๆหาความรักดีๆกับน้องสาวของเราให้ได้ถ้าพร้อมแล้วปีโป้ครับเชียร์ใครครับ
เอา
ยาก
ยาก
นะเลือกหมดเลยอ่ะ
เออพี่โป้ต้องอ่าเลือก
เชียร์เนมครับ
ชูป้ายขึ้นมาเลยฮะ
ชูป้ายเลยลูก เนมนะ
โอ้ยเชียร์
เชียร์เชียร์เนมครับ
ฉีกฉีกฉีก
แม่ตั๊กเชียร์ใครครับ
คนไหนคะ
เชียร์เซิร์ฟครับ พี่พอสเชียร์ใครครับ
เอ้ยพวกกัน
เออพวก
เชียร์คุณเซิร์ฟครับ
พวกกัน
อาไก่ครับเชียร์ใครครับ
เชียร์เซิร์ฟครับ
เชียร์คุณเซิร์ฟครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าค่ำคืนนี้ผู้ชมในสตูดิโอนั้นเชียร์ใครกับสาวโสดถ้าพร้อมแล้วผลโหวตมาครับ
เฮ้ยแบงค์มาเว้ย
สูงสุดอยู่ที่คุณแบงค์ครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะรองลงมาคุณเซิร์ฟ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคุณเนม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมว่าวันนี้ค่อนข้างยากจริงๆนะฮะดูจากความคิดเห็นของ แต่ละคนในสตูดิโอแห่งนี้ค่อนข้างจะกระจัดกระจายพอสมควรนะฮะหนุ่มๆครับคุณได้ฟังความคิดเห็นของทุกคนในสตูดิโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะช่วงเวลาต่อจากนี้ผมจะเปิดโอกาสให้คุณได้เปิดเผยความในใจกับสาวโสดของเราใช้เวลาคุ้มค่านะครับถ้าพร้อมแล้วคุณแบงค์เชิญครับ
ครับก็อย่างที่หนิงหนิงพูดเลยครับว่าการเลี้ยงสัตว์มันไม่ใช่เพียงแค่เราอยากเลี้ยงเราจะเลี้ยงเขาได้นะฮะเขาเป็นเหมือนลูกเราเพราะฉะนั้น priority หลักๆก็ต้องให้ลูกมาก่อนแบงค์เองก็จะดูแลทั้งตัวลูกแบงค์เองแล้วก็ตัวหนิงหนิงรวมถึง ลูกๆของหนิงหนิงด้วยรับรองเลยครับว่าถ้าอยู่กับแบงค์เนี่ยความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วแบงค์จะไม่ปล่อยให้เกิดสภาวะที่หนิงหนิงไม่เข้าใจเพราะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามถ้าเราเข้าใจกัน เราก็จะดูแลกันได้ครับ
เนมอาจจะดูเป็นผู้ชายที่เรียบร้อยแล้วก็ขี้เขินโดยเฉพาะเวลาแบบอยู่ต่อหน้าคนแบบเยอะๆแล้วก็มีสาวสวยอยู่ตรงหน้าอย่างนี้ครับผมก็ นอกเหนือจากแมวแล้วเนี่ย ที่คุณหนิงหนิงคอยระบายความในใจหรือว่า อะไรประมาณนั้นเนมก็อยากเป็นคนนั้นที่ ที่หนิงหนิงแบบว่า ระบายความในใจปรึกษา ยังไงก็ขอโอกาสให้เนมนะครับ
แต่เขาน่ารักนะ น่ารักน่ารัก
คุณหนิงครับ ตอนนี้ที่ผมรู้ก็คือความชอบของเราตรงกันแล้วก็คือแมวครับ อย่าเพิ่งตัดสินผมนะครับว่าผมเจ้าชู้ จากรูปลักษณ์ภายนอก ให้มองที่ตาผมครับให้โอกาสผมนะครับ
เออ ตรงนี้ตรงนี้
ดีมากที่ออกมาแก้ต่าง
แก้ไขสถานการณ์ได้ดี
เอาละ ได้ฟังความในใจของหนุ่มๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วครับหนิงๆครับด้านหน้าคุณมีชายหนุ่มอยู่สามท่านนะฮะในขณะเดียวกันเรามีดอกไม้แค่เพียงช่อเดียวครับหน้าที่ของคุณตอนนี้นำดอกไม้ช่อนี้ไปมอบให้กับชายหนุ่มที่คุณตัดสินใจจะไปเริ่มต้นความรักกับเขา แต่จำเป็นมากที่เขาต้องเป็นหนุ่มโสดนะฮะถ้าเขาไม่โสดทุกอย่างยุติลงทันทีตัดสินใจดีลูกขอให้คุณโชคดีนะครับ และในหนุ่มสามคนนี้ คุณหนิงหนิง จะเลือกใครไปดินเนอร์เชิญเลยครับ
ถ้าคนไหนโสดได้โปรดเธอ